น โอ้โหที่นี่เป็นแฟนคลับเยอะจังเลยอุดรใช่ไหมคะ น้องๆขยับมาได้นะคะมาข้างหน้าเลยมานั่งเลยนั่งเลยมาเร็ว ฉันจะไปหาเธอเธอจะไปฉันก็ยังไม่รู้ก็แค่รอดูคืนนี้เธอ หรือเปล่า เธอเลยใจก็เลยคือคนเธอใจก็คนเอาไปตกหลุมฉันและเธอก็คือคนที่อยากจะ คืนนี้ แต่ทำยังไงได้มองสักทีปล่อยเราอย่าคิดไปไกลอยากจะเป็นฉันไม่มองตากันอยู่แบบนี้เราเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจและเธอดี แล้วฉันจะ ใจ เรื่องราวการไกลเวลาที่คุณคนไกลเวลาที่คิดไปทางฉัน จะก้าวเธอดูจะยังกลัวอะไรเธอจะเดินหายไปกลัวจะการเธอจะเป็นเป้าหมายกลัวจะโชคร้ายเธอจะกลายเป็นฉันคนเดียวหรือเปล่า แต่ทำยังไงนะมองสักทีปล่อยเราให้คิดไปไกลว่าอยากจะเป็นฉันไม่มองตากันอยู่แบบนี้ ก็เธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใจ หากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจว่าคืนนี้ ว่าฉันจะ เป็นใครเธอไม่ต้องพูดอะไรให้มากมายปล่อยรู้สึกทุกอย่างให้อารมณ์มันพาไปไหนไหนบ้านเธออยู่ไหนกลับแท็กซี่เชื่อพี่มันได้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวว่าไม่จะเจ้าชู้ทหารมาตอนเธอต้องตีตั้ง18รูถ้าเธอไม่เชื่อขอให้เธอมาลองดูมันผ่านมาแล้วลูกที่พี่เคยเพิ่งฟู มันจะไม่รู้สักที พี่ทำออกแรงขนาดนี้ นานๆที่จะบอกที กันอยู่แบบนี้เราเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดใจหากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจว่าคืนนี้น้องงงอ่ะแล้วฉันจะ อยากเป็นฉันไม่มองตากันอยู่แบบนี้ เราเธอคนดีให้ฉันและเธอได้ชิดไกลหากว่าคืนนี้แยกย้ายกันไปก็ยังไม่ทันเปิดใจว่าคืนนี้ แล้วฉันจะ เป็นใคร โอ้ อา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  yeah อาอาและฉันจะอาอาอา กับใคร เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะได้ยินชื่อตอนเช้าชื่อเนสนะคะ ไม่ใช่แนทเนาะ <laughs> แซวเล่นนะคะแซวเล่นค่ะก็เนสค่ะจาก AF9 นะคะใครเคยดู AF บ้างไหมคะแถวอุดร โอ้โหไว้ผีเสื้อโอ้โหคนอุดรหน้าตาคุ้นๆมากเลยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ AF9 นะคะวันนี้คือเนสมาอุดรเนี่ยบ่อยมากแต่ว่าไม่เคยมาที่โรงเรียนนี้นะคะส่วนมากอยู่ในเมืองค่ะวันนี้ดีใจมากที่ได้มาหาน้องๆทุกคน กับข้าวอร่อยไหมคะ ไหนไหนขอเสียงหน่อยค่ะกับข้าวอร่อยไหม ก็คือเป็นตัวแซ่บแท้ อร่อยใช่ไหมคะ มาถึงนี่แล้วทุกครั้งที่มาที่อุดรเนี่ยจะพลาดไม่ได้เลยกับเพลงนี้นะคะทุกคนชาวอุดรที่นั่งคุณควรจะรู้ใช่ไหมคะว่าได้จะร้องเพลงอะไรต่อไปนะคะกับเพลงนี้เลยค่ะผู้ชายในฝันค่ะ อยากได้แดนเซอร์จังเลยอ่ะ เริ่มต้นได้ไหมอ่ะ เมื่อไรจะเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคงดี ถ้าตื่นขึ้นมาก็ลืมตาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝัน โยกได้นะคะดูพี่ทำตัวอย่าง แน่มีสเต็ปมีสเต็ป ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนวันเดือนห้าตก ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง เอาพาไปนั่งจำจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้เป็นสี อาเสียบปูมาสั่นหลายคนอาเสียบแล้วหล่นอาเสียบแล้วหล่นน่ะกัน5-6 ปี ตกใจตื่นมาตีสี่ เสียดายจัง เสียดายจัง แหมหนุ่มน้อยเสียงหวานเลยนะคะอายากแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมา ตีห้าไม่ถึงกับเตือนคิดทบทวนเรื่องฝันทุกที ผู้ชายอะไรน่ายิงกระซีกระซิบน่ารักน่าตี เที่ยวละอ่อนอ่อนซอ มันจะหนอกมาปี มันก็คิดอยู่ว่าจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมุกหมับหนุกหนักพอจับเขาที ตกใจตื่นมาทีนี้ เสียดายจัง เสียดายจัง โอ้โหรู้สึกว่าจะเสียดาย เมื่อคืนฝันหรือเปล่าเมื่อคืนได้ฝันไหมครับฝันว่าอะไรครับ พรุ่งนี้ไม่มีโฮมรูมครับนะ ทำไมฝันว่าไม่มีโฮมรูมอ่ะ ขอบคุณครับ คำตอบที่ดีมากเลยนะครับ น้องร้องเพลงช่วยพี่ด้วยนะ มาเต้นมา เมื่อไรจะเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคนดี เธอตื่นขึ้นมาเมื่อตาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝัน ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องตัวน้อยๆนะคะแดนเซอร์ ตัวอย่างที่ดีนะแสดงออกนะคะ โอ้โห ปีหน้าอย่าไปถึงกับกลัวคิดทบทวนและเธอฝันจะมี ผู้ชายอะไรน่ายินกระซิบกระซิบน่ารักดี พี่มากอดอาซอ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 ยังไม่กลับมาปี ฝันว่าคิดอยู่ว่าจะถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหนุกหนักหนุกหนักพอจับเขาที ตกใจตื่นมาทีนี้ เสียดาย อะไรต่อคะ เสียดายจริงๆเสียงอ้อยอิ่งเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อน เขาให้กี่บาทเขามาถึง ให้เท่าไหร่ มาด้วยใจใช่ไหมคะมาด้วยใจอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ อ๋ออยู่ห้วยทรายวันนี้มาทำอะไรคะ อ๋อเอาหลานมาส่งค่ะ หลานอยู่นี่เหรอคะ อ๋อหลานเขาโรงเรียนที่นี่โรงเรียนนี้เขาดีเนาะเนาะอบอุ่นอาจารย์สอนดีนะคะก็ จริงๆแล้วอยากจะขนมาเยอะมาก แต่ว่าเวลามีน้อยนิดเท่านั้นค่ะแต่ยังไม่หมดความสนุกเพียงเท่านี้นะคะและยังมีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่พกพามาด้วยนะคะ
พามาได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ้าว อย่าเพิ่งดิ โอเค เรายังไม่ได้เชิญเลยโอเคมา อ๋อเขาจะมาไล่เราแล้ว
เออก็
เหรอ
มาแทนที่ไง
โอเค
ร้องมาเยอะแล้วให้พักบ้าง
อ๋อขอบคุณขอบคุณครับ
ป้าเมื่อกี้นี่โอ้โหสุดๆเลยนะครับ
น่ารักน่ารักมาด้วยใจด้วย
อยากเห็นหน้าหลานอยากเห็นหน้าหลานมาก
คนไหนเป็นหลานคุณป้าเมื่อกี้คะ เงียบบอกว่าไม่กล้า
ไม่กล้ารับ <laughs> เราล้อเล่นนะครับเรา
ว่า ป้าเขาโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอบคุณนะคะไบร์ท
โอเค ครับผม
มารับช่วงต่อนะคะเดี๋ยวพบกับไบร์ทเลยค่ะ
ครับก็ นี่ผ่านเพลงเร็วมาเยอะนะก็เพลงช้าสักเพลงเดี๋ยวไปสนุกกันต่อนะ